สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ท็อปข่าวเที่ยงอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
วิทยเยนมุตามระครับ
ค่ะ เรามาดูจากเพจของไทยคู่ฟ้ากันก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ที่ประชุมคอรอมอได้มีมติออกมาในหลายประเด็นซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพลิกโฉมประเทศไทย หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเรื่องของหนึ่งในสี่ปัจจัยสี่ของพี่น้องประชาชนคือที่อยู่อาศัยค่ะ โดยกระทรวงพมและการเคหะแห่งชาติซึ่งจะเป็นบริษัทเคหะแห่งชาติแล้วเนี่ยนะคะ ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นบริษัทเคหะสุขประชาจำกัด ซึ่งเป็นเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนนะคะ โดยจะหนุนให้ทำบ้านเช่า หนึ่งแสนหลัง ให้เสร็จภายใน สี่ ปี แล้วสำหรับกลุ่มเปราะบางค่ะ โฆษกรัฐบาลบอกว่าที่ประชุมคอรอมอมีมติเห็นชอบในหลักการ การจัดตั้งบริษัทในเครือของการเคหะแห่งชาติ ชื่อบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน และเห็นชอบการปรับเพิ่มกรอบวงเงินลงทุนประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมวดลงทุนอื่นๆด้วยโดยบริษัทเคหะสุขประชานั้นจะเป็นกลไกสำคัญต่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาคที่อยู่อาศัย ยกระดับเศรษฐกิจในครัวเรือนของผู้ที่มีรายได้น้อยในชุมชน จะมีการดำเนินการดังต่อไปนี้นะคะ คือ หนึ่ง พัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัย โดยจัดทำโครงการบ้านเช่าจำนวน หนึ่งแสน หน่วย ภายใน สี่ ปี ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อยไปจนสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับซื้อทรัพย์สินมาบริหารการขาย โดยรับซื้ออาคารคงเหลือจากการเคหะแห่งชาติ เช่น โครงการบ้านเอื้ออาทรเป็นต้น แล้วนำมาปรับปรุงใหม่เพื่อบริหารการขายใหม่ สาม พัฒนาและบริหารชุมชน โดยจะบริหารชุมชนของโครงการบ้านเช่า และรับจ้างดูแลโครงการตามแผนแม่บทจำนวน สองร้อย ยูนิต สองแสน ยูนิตค่ะพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน คือเศรษฐกิจสุขประชา ในพื้นที่โครงการบ้านเช่า จะมีพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนประมาณ สามร้อยสามสิบ โครงการ บริหารทรัพย์สินรอการพัฒนาจำนวน เก้าสิบสี่ แปลง ทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ นโยบายเหล่านี้จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีสถานะโสด กลุ่มครัวครัวเรือนใหม่ และครอบครัวเพิ่งจบใหม่ตั้งหลักใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ ยี่สิบ ปี คือปี หกสิบ ถึงปี เจ็ดสิบเก้า นี่จากเพจไทยคู่ฟ้านะคะ ทั้งนี้สืบเนื่องจากว่านี่จะเป็นโครงการบ้านเช่าระยะยาว และเป็นบ้านเช่าราคาถูกนะคะ
ครับ
คุณเช่าบ้านราคาถูก เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อคุณตั้งหลักได้ คุณเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปไปตั้งหลักได้เนี่ยนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะให้คนอื่นเช่าต่อไปค่ะ
ครับ
ความพิเศษของโครงการบ้านเคหะสุขประชาก็คือว่าทุกโครงการจะมีพื้นที่พิเศษขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเศรษฐกิจสุขประชา เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพกับผู้เช่าตามความเหมาะสมของพื้นที่โครงการจะแบ่งเป็น หก รูปแบบค่ะ คือ หนึ่ง เกษตรอินทรีย์ ปศุสัตว์ อาชีพบริการในชุมชน และชุมชนข้างเคียง ตลาด อุตสาหกรรมขนาดเล็ก ศูนย์ค้าปลีกค้าส่ง คนที่จะอยู่ในบ้านบ้านโครงการสุขประชาซีรีส์นี้ได้คือหนึ่งผู้มีรายได้น้อยนะคะ ผู้สูงอายุที่ไม่มีคนดูแล
ครับ
ผู้พิการ คนโสด ครัวเรือนใหม่ ครอบครัว แล้วก็เอ่อเช่นมีอาชีพเกษตรกรที่อยู่ใกล้กับโครงการเหล่านั้นเนี่ยนะคะ
ฮะ
ตอนนั้นนายกรัฐมนตรีไปเปิดเนี่ยนะคะ เข้าไปดูในโครงการบ้านตัวอย่างนี่ก็คือบ้านที่จะจะให้เช่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเมื่อเสร็จนะคะ
ครับ
ซึ่งมีคนเนี่ยได้รับเลือกแล้ว อันนี้เป็นผู้พิการซ้ำซ้อนก็คือผู้กลุ่มเปราะบางอะค่ะ
ครับ
คนที่มีความพิการทางสายตาก็จะอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาสามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเองโดยมีสัญลักษณ์ของการเดินนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนตรงที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัย ผู้สูงวัยเนี่ยทับที่ไม่มีญาตินะคะให้มาอยู่ที่นี่และในกลุ่มผู้สูงวัยอย่างเช่น
ครับ
ผู้สูงวัยยี่สิบ
ครับ
คน ในล็อตนี้ ยี่สิบ คนเนี่ยถ้าคุณมีอาชีพเป็นผู้ดูแล
ครับ
คุณจะได้อยู่ในนี้ของหนึ่งห้อง
อืม
ในราคาถูก
ก็ให้ดูแลกันเองในสังคมนั้น
ถูกต้อง การให้ดูแลเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้มีโอกาสอยู่ในโครงการนี้ค่ะอืม
ครับ ครับ จริงการดูแลกันนี่มันเป็นการสานสัมพันธ์กันในใน
ใช่ค่ะ
ใน community นั้นๆด้วย
ใช่ค่ะทั้งหลายทั้งปวงนี้คือท็อปข่าวเที่ยงหมดเวลาของเราแล้วนะคะ